บ้านหลังนั้นคือบ้านซึ่งอยู่ในแบงก์ชาติหลังเดียวอยู่ในแบงก์ชาติหลังเดียวมีรั้วรอบขอบชิดมีอาณาเขตบริเวณกว้างขวางต้นไม้ร่มรื่นมากเจ้าของบ้านชื่อดร.ปิยะสวัสดิ์อมรนันท์แล้วก็คุณอนิกอมรนันท์คุณอนิกกับปิยะสวัสดิ์นั้นดร.ปิยะสวัสดิ์นั้นมีบ้านอยู่ในแบงก์ชาตินะคะซึ่งเป็นที่ดินที่อยู่ตรงนั้นตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษนะคะที่ดินทั้งหมดแบงก์ชาติทั้งหมดนี้เนี่ยเคยเป็นของท่านเจ้าของวังนี้คือวังบางขุนพรหมนะคะแล้วก็ อาคารหลังนี้เนี่ยเป็นอาคารที่อยู่ในโครงการอนุรักษ์อาคารสำนักงานวังบางขุนพรหมนี่ผ่านการอนุรักษ์มาเป็นเวลายาวนานมากเป็นบ้านที่สวยมากนะคะเมื่อก่อนวังนี้เนี่ยวังบางขุนพรหมเนี่ยได้ชื่อเป็นวังที่มีความสำคัญมากกับระบบการเมืองการปกครองในยุคสมบูรณาญาสิทธิราช วังนี้เนี่ยเขาบอกว่า คือเจ้าของวังเนี่ยเป็นผู้ที่มีพระราชอำนาจสูงมากทีเดียวนะคะแล้วก็เป็นผู้ที่มีกว้างขวาง เป็นผู้ที่กว้างขวางมาก
ของระบอบทักษิณ ที่มีนอมินีชื่อยิ่งลักษณ์
นะ วังบางขุนพรหมอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็ปัจจุบันนี้เนี่ยเอาไว้แสดงนิทรรศการ นะเอาไว้จัดงานต้อนรับแขกเรือคนสำคัญสำคัญพิเศษพิเศษ มาทางมุมนี้นะคะเราจะดูอีกด้านหนึ่งของวังบางขุนพรหมนะคะ
เพราะไม่มีความชอบธรรม ที่จะอยู่ในตำแหน่งนี้
อาคารทรงยุโรป สีเหลือง เต็มไปด้วย เต็มไปด้วยลวดลายปูนปั้นสลักสลา จากฝีมือช่างต่างประเทศ เหลืองขาวสลับนะคะ มี3ชั้นเป็นอาคารหลังใหญ่มากเมื่อเปรียบเทียบกับยุคสมัยในอดีต หันหน้าเข้าสู่แม่น้ำเจ้าพระยา ประตูหน้าต่าง ดัดแปลงมาจากสไตล์ฝรั่งนะคะ แต่เป็นอาคารทรงยุโรปที่ฮิตมากในสมัยโบราณ
สุพรรณบุรีเอานกหวีดไล่สนราชไปแล้ว มันต้องเจอแบบนี้ทุกที่เพราะมันไม่ใช่นายก
วังบางขุนพรหมนั้นในอดีตเป็นสถานที่ประทับของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์กรมพระนครสวรรค์วรพินิจ ต้นราชสกุลบริพัตร ซึ่งก็คือผู้สืบเชื้อสายคือหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร ต้นราชสกุลบริพัตร และสมเด็จพระนางเจ้าสุขุมานบารสีพระอัครราชเทวีพระมารดาวังบางขุนพรหมอยู่ในเนื้อที่33ไร่ อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ทางทิศใต้ของวังอยู่ติดกับวังเทวเวศซึ่งปัจจุบันเป็นที่ทำการของธนาคารแห่งประเทศไทย ใน 33 ไร่นี้มีบ้านหลังหนึ่งคือของดร.ปิยสวัสดิ์อมรนันท์อยู่ในวังแห่งนี้แล้วก็เข้าทางด้านหน้าตลาดเทเวศ
ทำให้หน่วยงานแห่งนี้ดำรงสถานะ
วังใน วังบางขุนพรหมนี้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ทรงโปรดเกล้าให้รวบรวม จัดซื้อที่ดินพระราชทานแด่สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์กรมพระนครสวรรค์เมื่อปี 2442
จึงเลือกมาทานข้าวเที่ยงกัน
แล้วใช้เป็นที่ประทับเป็นสถานที่จัด งานสโมสรสันนิบาตต้อนรับแขกเรือ ทางการเมือง
คลังหลวง
แล้วยังใช้เป็นสถานที่จัดงานสังสรรค์ของพระบรมวงศานุวงศ์
ในเวลาที่บ้านเมือง
เป็นสถานที่ครูชาวต่างประเทศได้ใช้จัดสอนวิชาต่างๆให้กับพระธิดา และเจ้านายฝ่ายในของวังอื่นๆในสมัยรัชกาลที่ 5 ในอดีตเรียกที่นี่ว่าบางขุนพรหม University
ชื่อมันซะหน่อย ไอ้
วังบางขุนพรหมนั้นได้รับการ ยอมรับ ว่าเป็นวังที่ประทับ ของเจ้าฟ้าที่ใหญ่โตที่สุดโอ่อ่าที่สุด ทำให้สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์กรมพระนครสวรรค์พินิจ ผู้ที่ประทับได้รับสมัญญานามจากคนทั่วไปว่าเจ้าฟ้าบางขุนพรหมหรือจอมพลแห่งบางขุนพรหมภายหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้า บริพัตรสุขุมพันธ์กรมพระนครสวรรค์วรพินิจได้ย้ายจากวังบางขุนพรหมเสด็จไปประทับ อยู่ที่พระตำหนัก ในประเทศอินโดนีเซีย อย่างกระทันหันและประทับอยู่ที่อินโดนีเซียจนสิ้นพระชนม์ วังบางขุนพรหมจะเป็นที่ตั้งของกรมทหารในเวลาถัดมาแล้วกลายเป็น แบงก์ชาติในที่สุดจนถึงปัจจุบันนี้ เคยเป็นที่ตั้งของสถานีโทรทัศน์บางขุนพรหมด้วย
จากในแบงค์ชาตินำน้ำมาให้มวลชนกปปสด้วยค่ะตอนนี้
ค่ะแล้วก็นี่คือสถานที่ประวัติศาสตร์ วังบางขุนพรหมเป็นสถานที่ประวัติศาสตร์แห่งหนึ่งซึ่งเกี่ยวพันกับการเมืองการปกครองตั้งแต่ในสมัยสมบูรณาญาสิทธิราช เจ้าฟ้าบางขุนพรหมซึ่งประทับอยู่ที่นี่ได้ชื่อว่าเป็นเจ้าฟ้าที่มีบุญหนักศักดิ์ใหญ่แล้วก็ มีความกว้างขวางใหญ่โตมากทรงชุบเลี้ยง เด็กหลายคน หนึ่งในนั้นคือต้นนามสกุลภมรมนตรีซึ่งเป็นส่วนหนึ่ง ของเหตุการณ์ปี 2475 ในประวัติศาสตร์ ได้บันทึกกันว่าเมื่อปี 2475 ของการเปลี่ยนแปลงการปกครองในเดือนมิถุนายนมีรถถังเข้ามาที่นี่ มีทหารหนุ่มเข้ามาในนี้แล้วมาอัญเชิญเจ้าฟ้าบางขุนพรหมไปประทับที่พระที่นั่งอนันตสมาคมในขณะที่ท่านยังทรงเครื่องนอน เจ้าฟ้าบางขุนพรหมนั้นขอทหารหนุ่มกลุ่มนั้นว่าขอเปลี่ยนเครื่องแต่งกายได้ไหมขอเปลี่ยนเครื่องทรงได้ไหมทหารหนุ่มกลุ่มนั้นบอกว่าไม่ได้แล้วพาท่านมาทั้งชุดเครื่องนอนไปประทับที่พระที่นั่งอนันต์เมื่อไปถึงที่พระที่นั่งอนันตสมาคมแล้วท่านเห็นเด็กที่ท่านชุบเลี้ยงส่งเสียจนเติบโตและเรียนที่เมืองนอกคำแรกที่ท่านถามก็คือว่าเจ้าก็เอากับเขาด้วยหรือ เด็กซึ่งอยู่ในการชุบเลี้ยงของเจ้าฟ้าวังบางขุนพรหมกลับทำปฏิวัติรัฐประหารในปี 2475 แล้วบันทึกประวัติศาสตร์บอกว่าท่านพูดคำแรกเลยเจ้าก็เอากับเขาด้วยหรือ นี่แหละค่ะคือวังบางขุนพรหมวังแห่งประวัติศาสตร์ซึ่งในอดีตนั้นเนี่ยเขาบอกกันว่าไม่มีที่ไหนใหญ่โตเท่านี้ไม่มีที่ไหนบุญหนักศักดิ์ใหญ่เท่ากับเจ้าของวังองค์นี้ค่ะและบัดนี้ได้รับการบูรณะให้เป็นสถานที่สำคัญนะคะ ทุกอย่างคงที่หมดเลยข้างในสวยมากค่ะข้างในสวยมากเป็นพิพิธภัณฑ์ต้อนรับแขกเรือทั้งในและต่างประเทศมากมายค่ะเอาละค่ะเราจะไปดูนะคะวงอาหารเที่ยงเสร็จเรียบร้อยแล้วสมัยนี้ไม่ค่อยมีสื่อมวลชนสนใจประวัติศาสตร์ นะคะเราจะตรงไปที่อาหารเที่ยงของลุงกำนันนะคะ ตอนนี้การรับประทานอาหารกันแล้วมีข้าวกล่องพะแนงแล้วก็ไข่ต้มอร่อยมาก มีเจ้าหน้าที่แบงค์ชาติรับอาหารด้วย กำนันเล็กแจกอาหารอยู่ตรงนั้นนะคะ มาดูวงอาหารเที่ยงของกำนันนะคะ กำนันอยู่ตรงกลางนั่นค่ะ ขอโทษนะคะ กำนันอยู่ตรงนี้รับประทานอาหารกับเจ้าหน้าที่แบงค์ชาติด้วยค่ะ มีเจ้าหน้าที่แบงค์ชาติด้วย เจ้าหน้าที่แบงค์ชาติหลายคน ก็รับข้าวกล่อง และรับประทานอาหารกับลุงกำนันค่ะ ลุงกำนันก็กินข้าวกล่องนะคะ กับเจ้าหน้าที่แบงค์ชาตินะคะ มีเจ้าหน้าที่แบงค์ชาติประมาณ10 กว่าคนนะคะรับประทานข้าวกล่องกับลุงกำนันด้วยบนโต๊ะอาหารซึ่งก็คือถนนหน้าแบงค์ชาตินั่นเองค่ะ คุณเชนเทอสุบรรณค่ะเดี๋ยวหนูทานค่ะ มาดูนะคะ มาดูฝั่งนี้นะคะ เจ้าหน้าที่แบงก์ชาติ ก็รับประทานอาหารกลางวันร่วมกับลุงกำนัน มีการแจกข้าวให้กับพี่น้องข้าราชการแบงก์ชาติด้วยนะคะ ดูเหมือนว่าข้าราชการแบงก์ชาติตื่นเต้นกับการนั่งลงกินอาหารบนพื้นถนนหน้าแบงก์ชาติมากคงเป็นประสบการณ์ที่ไม่เคยเป็นมาก่อนใช่ไหมคะ เคย ประสบ
ไม่เคยค่ะ
นึกยังไงถึงได้มากินอาหารบนถนนกับกำนันคะ
ก็เห็นคนอื่นเขาก็ลำบากมากแล้วเรายังไม่เคยมีประสบการณ์ เคยไปแต่ที่สวนลุมมา แต่ไม่เคยมานั่งแบบนี้
เจ้าหน้าที่แบงก์ชาติท่านนี้นะคะ นึกยังไงถึงได้มานั่งลงบนถนนกินข้าวกล่องร่วมกับกำนัน
เพราะว่ารักลุงกำนันนะคะแล้วก็อยากจะช่วยชาติ แล้วก็อยากจะช่วยชาติช่วยกันต่อต้านระบบทักษิณให้ออกไปจากประเทศเราค่ะ
นึกยังไง
และลุงกำนันค่ะ พยายามจะ ร่วมกันช่วยชาตินะคะช่วยกันต่อสู้
นึกยังไงถึงได้มากินข้าวบนถนนกับลุงกำนันคะ
อ้าวลุงมาทั้งทีเต็มที่อยู่แล้วอ่ะ ลุงเกาะติดเลย ลุงนั่งไหนหนูนั่งนั่นเลย
เคยคิดมาก่อนไหมว่าวันหนึ่งจะมานั่งกินข้าวบนถนน
ไม่เคย
แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีใจอ่ะไม่ต้องปัดอะไรเลยนั่งเลย พร้อมลุง
ลุงกำนัน วันนี้กินข้าวบนถนนแตกต่างไปจากทุกวัน มีเจ้าหน้าที่แบงค์ชาติกินด้วย
ใช่ แถมพี่น้องแบงค์ชาติรู้สึกว่า จะจ่ายค่าข้าวแพงไปหน่อย ผมอาจจะถูกดำเนินคดีค้ากำไรเกินควร
มีผู้บริหารระดับสูงด้วยค่ะซึ่ง ผู้บริหารระดับสูงของแบงค์ชาติที่มารับประทานอาหารร่วมด้วยเนี่ยมาต้อนรับเราตั้งแต่แรกแล้วนะคะ ท่านโทษค่ะนึกยังไงถึงได้ลงนั่งลงกับพื้นถนนแล้วกินข้าวกล่องกับกำนันในวันนี้
ครับก็แบงค์ชาติจริงๆเป็นสถาบันที่เรามีคนดีเยอะ ฉะนั้น การที่เป็นทำงานเพื่อประเทศชาติเพื่อประชาชนทุกอย่างเรายินดีนะนั้นวันนี้เราก็ รู้สึกยินดีนะครับที่ได้มาเยี่ยมเยียนแล้วก็
รู้สึกเจ้าหน้าที่แบงค์ชาติลงมากินอาหารกล่องกับลุงกำนันมากขึ้น นี่ก็มาใหม่ค่ะทำไมฮะเห็นเพื่อนมาด้วย
อ๋อ เรายินดีอยู่แล้ว ปกติเขาไปร่วมอยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เมื่อมาเยี่ยมแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะได้ร่วมด้วยค่ะ
ใครเป็นคนเริ่มต้นก่อนฮะพี่เปล่าฮะ พี่เริ่มต้นก่อนเลยป่ะคะเนี่ยพาเจ้าหน้าที่ข้าราชการมากินข้าวด้วย
นะครับ
ไม่ได้บอกให้มากินครับ
ไม่ได้พามานะครับ น้องๆมาด้วยใจของน้องๆทุกคนเอง นะครับ ก็ น้องๆพอทราบว่าลุงกำนันจะมาเนี่ย ทุกท่านมากันเองเลย เราไม่ต้องไปนั่งบอกว่าจะใครจะมาหรือไม่มา
แต่ที่อื่นๆพอเขาทราบว่าลุงกำนันมาเขาก็แค่มาดูนะคะไม่ใช่มานั่งลงแปะกินข้าวด้วยนี่
<laughs> ครับ
นี่เป็นครั้งแรกในแบงค์ชาตินี่นั่งลงร่วมวงด้วย
ก็
ติดดินนะ
แบงก์ชาติเราปิดบิล นะครับ พนักงานเราทุกคนเนี่ยเราตั้งใจทำงานเพื่อประโยชน์ของประเทศชาตินะครับแล้วก็ ทุกอย่างที่เราตั้งใจทำเนี่ยเรามองเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติในอนาคตอย่างแท้จริงครับ
แล้วมาเปิดเผยโฉมหน้านั่งกินข้าวกับลุงกำนันอย่างนี้ไม่กลัวรัฐมนตรีคลังหรือนายกรัฐมนตรีโกรธเอาเหรอฮะ
<laughs> ไม่ตอบเลยไหมครับ
แสดงว่าไม่กลัว นอกจากไม่ตอบแล้วยังตักข้าวกินต่อค่ะทำท่าไม่เลิก พนักงานแบงค์ชาติเริ่มถือกล่องข้าว ทยอยกันกินเยอะมากค่ะ หนูขอไอติมก่อนได้ไหมอ่ะ ไม่เอาเอาอันล่าง เดี๋ยวหมด ก่อนจะหมด ก่อนจะหมด ดูวงสิคะ ข้าราชการแบงค์ชาติเต็มไปหมดเลย และข้าราชการแบงค์ชาตินั่งกินข้าวเต็มไปหมดเลย ผู้บริหารผู้ใหญ่นั่งกินข้าวแบงค์ชาติข้างลุงกำนันเกี่ยวก้อยกันเลยค่ะ อาแซมดินยังไม่ได้ทานข้าวเลยวันนี้
ทานมาแล้วทานมาแล้ว
ของข้าวสำคัญมากมีข้าราชการระดับสูงของแบงค์ชาติมานั่งบนถนนกินข้าวกับลุงกำนันด้วยพร้อมกับข้าราชการน้อยใหญ่ในแบงค์ชาติที่มารับกล่องข้าวและมากินข้าวด้วยพักเที่ยงกันนะคะรับประทานอาหารด้วยกันกับลุงกำนันค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาอีกทีหนึ่งบนรถปราศัยหน้าแบงค์ชาติวันนี้กำนันสุเทพเทือกสุบรรณ จะปราศัยหน้าแบงค์ชาติและจะส่งสารสำคัญสำคัญขนาดที่บอกว่าจะไม่แย้มพรายแต่ให้ติดตามตอนต่อไปหลังอาหารเที่ยงกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งหน้าแบงค์ชาติค่ะ